เมนูต่อไปเป็นเครื่องดื่มนะครับซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติหลักเนี่ยเป็นการรีมิกซ์กันระหว่างขิงนะครับแล้วก็เมลอนครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับน้ำแข็งรสชาเขียวที่มีกลิ่นอายของขิงด้วยนะครับเท่ากับว่าเมนูนี้เป็นการรวมตัวกันของทั้งเมลอนของทั้งขิงด้วยแล้วก็ชาเขียวด้วยนะครับขอตั้งชื่อว่า สไปรท์ เมลอนฟรีซ ละกันนะครับ เมื่อกี้ที่ต้มน้ำร้อนนะฮะเราสามารถสังเกตได้จากช่องด้านหลังเลยนะครับเขาจะมีระดับน้ำให้เห็นนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยผมจะชงชาเขียวครับชาเขียวของผมจะมาเป็นซองแบบนี้นะครับชาเขียวเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระครับผมจะใส่ชาเขียวลงไปในกาน้ำเลยนะครับง่ายๆและกาน้ำใบนี้นะครับพิเศษมากครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการชงชาเกิดชาของคุณผู้ชมชาเขียวเนี่ยนะครับไม่ได้มาเป็นซองแบบผมเนี่ยก็สามารถใส่ทั้งใบลงไปได้เลยเพราะว่านี่ครับเขามีตัวกรองครับถ้าเกิดสมมติเราใส่ชาลงไปเป็นใบๆเราเทออกมาก็ใบชาจะไม่หลุดออกมาด้วยนะครับระหว่างนี้เราแช่ชาไว้นะครับแช่ไว้เป็นเวลาทั้งหมดห้านาทีแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำน้ำเชื่อมนะฮะน้ำเชื่อมจะเป็นน้ำเชื่อมขิงครับก็หั่นขิงเป็นแว่นๆประมาณนี้ใส่ลงไปแล้วก็มีน้ำตาลนะครับน้ำเล็กน้อยนะครับประมาณสักสามช้อนโต๊ะพอให้น้ำตาลละลายได้นะครับนำทุกอย่างไปตั้งไฟครับการที่เรานำขิงใส่ลงไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับน้ำเชื่อมของเรานะครับเอาละครับน้ำเชื่อม ใสดีแล้วนะครับใสดีแล้วผมยกออกจากความร้อนซึ่งชาของผมตอนนี้ก็ห้านาทีแล้วครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับง่ายๆครับเทรวมกันลงไปเลยครับ ผมจะเอาชาเขียวตัวนี้ครับซึ่งมีรสชาติของน้ำเชื่อมขิงมาทำเป็นก้อนน้ำแข็งครับ ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับเราควรจะพักให้เย็นพอเขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับเราก็นำไปแช่แข็งครับแช่แข็งค้างคืนไว้นะครับนี่ฮะน้ำแข็งชาซึ่งมีรสชาติของขิงแข็งตัวดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการทำเครื่องดื่มเมนูนี้เราจะไม่มีส่วนผสมของน้ำแข็งที่เป็นน้ำเลยนะครับจะทำให้เครื่องดื่มเนี่ยรสชาติค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากและเวลาน้ำแข็งละลายเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะไม่รู้สึกว่าเครื่องดื่มของเรารสชาติจืดลงเลยนะครับอีกส่วนประกอบหนึ่งเมลอนนะฮะเมลอนของเราเนี่ยครับผมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเท่ากับก้อนน้ำแข็งแล้วก็เอาไปแช่เย็นนะครับการที่เราเอาเมลอนไปแช่แข็งเนี่ยนะครับข้อดีก็คือว่าเราจะเลือกทำเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเมลอนที่เอามาใช้ในสูตรนี้นะครับจะเป็นเมลอนที่ค่อนข้างจะสุกมากยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะเวลาที่เขาสุกมากเนี่ยรสของเขาจะหวานใช่ไหมครับเวลาเราหั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆและเก็บไปแช่แข็งเท่ากับว่าเรายืดอายุเขาเมื่อไหร่ที่เราต้องการดื่มเราก็นำออกมาใช้ได้นะครับผมจะเอาส่วนประกอบทั้งหมดนะฮะที่เป็นลักษณะของน้ำแข็งลงไปในเครื่องปั่นก่อนครับก็จะมีเมลอนนะครับ แล้วก็จะมีน้ำแข็งครับ ซึ่งเราได้ทำไว้เป็นตัวลักษณะไอซ์บ็อกซ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ น้ำมะนาวประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ และอันนี้นะครับก็เป็นเครื่องดื่มโซดานะครับ ซึ่งมีรสขิงหรือที่เราเรียกว่า ginger ale นะครับ แล้วพลก็เอาทุกอย่างไปปั่นให้เข้ากันดีก่อนนะครับ เรายังมีใบมิ้นท์แต่เดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนหลังนะฮะ เลือกมาที่โปรแกรมที่เป็นรูปเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็เดินเครื่องครับ ปั่นให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราค่อยใส่ใบสะระแหน่หรือใบมิ้นท์ลงไปครับ เยอะๆเลยครับ แล้วก็ปั่นอีกทีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดหยุดฮะ ระหว่างนี้นะครับเราก็สามารถตักมาจากช่องด้านบน เพื่อขึ้นมาชิมรสได้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่หวานพอหรือเราต้องการแต่งรสเราก็สามารถหยอดลงตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับสูตรนี้ผมว่าอร่อยนะครับ ที่เหลือก็แค่เทลงแก้วเครื่องดื่มสวยๆที่เราเตรียมไว้แล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับ แต่งแก้วด้วยมะนาวสวยๆนะครับ แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่นะครับ เสียบหลอดลงไปนะครับ เครื่องดื่มรีมิกซ์สนุกๆนะครับ ซึ่งมีกลิ่นอายของเมลอนและก็ขิงด้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ และนี่ก็คือเครื่องดื่มที่มีชื่อว่า Spiced Lemon Freeze ครับ